สวัสดีครับมา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพจน์ท่าพระจันทร์นะครับวันนี้พลาดไม่ได้เลยสำหรับ คอ พระโบราณอ่า นี่เลยนะครับอันนี้นี่วันนี้นี่พลาดไม่ได้จริงๆเพราะว่า ถ้าเปรียบเทียบ พระองค์นี้แล้วนะครับก็ถ้าเป็นเนื้อผงก็ต้องเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อ่านะ ถ้าเป็นเหรียญก็ต้องเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับโอ้โหอันนี้คือเป็นจักรพรรดิของพระเนื้อชินโดยแท้จริงนะครับอันนี้คือพระร่วงนะครับหลังรางปืนนะครับสวรรคโลกนั่นเองนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญของ วัตถุโบราณประจำชาติไทยอ่านะ เห็นแบบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคี เนื้อชิน จุดที่สำคัญที่สุดเลยคือความหายากนะ อันนี้พูดถึงเรา present ในเรื่องของความหายากก่อนนะลักษณะพิเศษนะครับแล้วจุดที่สำคัญเลยนะครับที่สำคัญมากๆคือหาสมบูรณ์ยากนะครับนะหาสมบูรณ์ยากจริงๆนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระที่เรียกว่า เอ่อหาสมบูรณ์ยากเพราะว่าในกรุเนี่ยก็ เวลาขึ้นมาก็น้อยอยู่แล้วแล้วก็ชำรุดเยอะนะครับหลังรางปืนเนี่ยด้านหลังจะมีรางแบบนี้นะครับเนาะจะเป็นรางแบบนี้จริงๆแล้วคำว่ารางปืนเนี่ยก็คือ เป็นการกด เพื่อให้แม่พิมพ์เขาชัดเจนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายเวลาที่ดูนะเพราะฉะนั้นพระร่วงยืนเนี่ยก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับที่นำมาให้เช่านะครับผมเช่า เอ่อทุก สภาพนะครับถ้าเป็นพระพิมพ์นี้เนี่ยหักแตกผุก่อนชำรุดได้หมดนะครับผมเช่านะครับนะ ก่อนอื่นเลยพระพิมพ์นี้เนี่ยถ้าสภาพดีนะครับผมบอกเลยเลยนะครับว่าเป็นพระหลักล้านนะเป็นพระหลักล้านเลยทีเดียวนะครับ องค์นี้เนี่ย เท้าความนิดนึงว่ามีชำรุดอยู่บ้างนะครับนิดหน่อยด้านบนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือเราจะมาดูเรื่องของโครงสร้างพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับ เราเข้าสู่หมวดการ ดูพิจารณาเลยนะครับ อันนี้สำคัญถ้าเป็นพระร่วงหลังรางปืนอยากให้เพื่อนๆได้ได้เข้าใจว่า พระเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษ ความลึกความคม เห็นไหมครับความลึกความลึกคือ เห็นไหมครับลึกมีมิติ ลึกมากครับลึกจริงๆเห็นไหมครับ บางท่านอาจจะมองงี้อุ้ย ก็ งั้นงั้นแต่ไม่ใช่เห็นไหมครับเสน่ห์ของพระเนี่ย เห็นไหมครับมีความคม หน้ากระจัง เห็นไหมครับใบหน้า เห็นไหมครับคางนี่ยื่นออกมาเลยองค์นี้บริเวณหน้าเนี่ยตื้นนิดนึงนะครับ แต่ความสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับเห็นไหมครับ หน้านี่เป็นแบบ ออกมาเลยเป็นเหมือนจะงอยคางออกมาเลย ยิ่งสวยยิ่งลึกยิ่งคมนะครับ บริเวณด้านหน้าเห็นไหมครับ มือของท่านความลึก สรีระนี่คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับนะ ทำไม ถึงให้เรื่องของ ศิลปะ ความสวยงามเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งของพระร่วงเพราะอะไรเพราะว่าความสวยงามอายุ นะครับเห็นไหมครับ ความหายาก เป็นองค์ประกอบเลย จุดเหล่านี้เป็นจุดที่สำคัญจริงๆ พระเนี่ยเทด้วยเนื้อตะกั่วนะครับนะฮะเนื้อตะกั่ว เพราะฉะนั้นเวลาสนิมขึ้นเนี่ยผมเคย อธิบายเรื่อยๆนะครับว่าเวลาที่สนิมของเนื้อตะกั่วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไขขึ้นมา ยกเว้นองค์ไหนที่แก่ ดีบุกนะครับก็จะมีการระเบิดหรือว่าไขของลักษณะ เอ่อ การระเบิดก็จะแตกต่างกันออกไป สนิมรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูเนี่ยองค์ไหนนะครับที่เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง เนี่ยถ้ามี ดีบุกมี <coughs> มวลสารส่วนอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามาก็อาจจะระเบิดนะครับเห็นไหมระเบิดเป็นก้อนๆออกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตะกั่วเลยก็จะมีไขมีสนิมขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าทำไมเขาบอกเนื้อชินสนิมแดงเนื้อตะกั่วสนิมแดงก็คือเหตุผลนี้นะครับองค์นี้เนี่ยความดั้งเดิมของเขามีค่อนข้างเยอะมาก คืออะไร อยากจะอธิบายว่าอันนี้คือจุดที่สำคัญนะครับเพราะว่าพระเนื้อชินส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้เอามาไลฟ์เท่าไหร่ นะครับอันนี้คือจุดที่สำคัญเลยอยากให้ดูนะครับอยากให้ดู คือพระองค์นี้เนี่ยมีความสมบูรณ์ค่อนข้างดีสมบูรณ์ในที่นี้คือไม่ใช่พระสมบูรณ์อย่างเดียว แต่สิ่งที่สำคัญจากนี้คืออะไร จากนี้คือ ลักษณะของคราบกุ ที่อยู่ในกรุแล้วเอาขึ้นมาแบบที่ไม่ได้ล้างไม่ได้ถูไม่ได้เช็ดเลย ธรรมชาติขององค์พระยังคงอยู่เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูจากด้านหน้า เวลาที่เขาเทพระเนี่ยนะครับเวลาที่เขาเทพระเนี่ย เดี๋ยวขอโทษนะครับเวลาที่เขาเทพระเนี่ยแบบพิมพ์จะเป็นหน้าเดียวนะครับแบบพิมพ์เนี่ยจะเป็นหน้าเดียว นะครับเพราะฉะนั้นการเทเนี่ยก็จะเทจากด้านหลังไปข้างหน้า เทปุ๊บเนี่ยนะครับ ความคมชัดจะเกิดเราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าพระเนื้อชินบางองค์มีหลังลายผ้า คือเอาผ้าเนี่ย กด กด ชินนี่แหละนะครับกดให้แน่นๆเพื่อให้พิมพ์ด้านหน้าเนี่ย มีความคมชัดมากขึ้น เวลาที่เราดูเนี่ยถ้าเราสังเกตแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการกดทับของด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับ องค์ที่บอกว่าเป็นรางปืนเนี่ย สังเกตเห็นไหมครับว่าเขากดรางเนี้ยเพื่อให้ พิมพ์ด้านหน้าเนี่ยมีความลึก อันนี้คือวิธีการทำที่สำคัญ กด ปึ๊บเข้าไปนะครับ ในความเข้าใจผมเนี่ย ความมั่นใจของผมนะครับเวลาที่กดลงไปเนี่ยนะครับลักษณะของ วัสดุที่นำมากดเนี่ย นะครับ จะต้องมีความ เป็นสิ่งที่ทนความร้อนได้จริง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาชินเนี่ยที่เขายังร้อนๆอยู่เนี่ยเขาก็ต้องทนความร้อนได้กดลงไปได้ นะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นไม้นะก็จะมีลักษณะของมีการมีเสี้ยนนะครับที่เป็นลักษณะ จำเพาะเลยนะครับถ้าเป็นหลังรางปืนนะครับจะต้องมีเสี้ยนนะครับวิ่งคมๆแบบนี้ อันนี้คือวิธีการทำประกอบนะครับ จากนั้นเนี่ย ออกจากแม่พิมพ์นะครับเราก็จะสังเกตเลยนะครับว่า เวลาที่พระออกจากแม่พิมพ์เนี่ยนะครับก็จะมีความสมบูรณ์เนี่ยความลึกความคมอันนี้คือ สิ่งที่สำคัญของ รางปืนด้านหลัง นะครับนะนั้นอันนี้คือจุดการดูที่สำคัญ จากนั้นเนี่ยเวลาเวลาที่เราดูหลังรางปืนปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าอุ้ยอันนี้เป็นพิมพ์นิยมด้วยนะ พิมพ์นี้มีหลังลายผ้าก็มีนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะแยกส่วนออกไปวันนี้เราจะมาคุยในเรื่องหลังรางปืน นะครับแล้วก็เป็นสวรรคโลกนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะดูเนื้อแบบชัดๆนะครับเนาะอยากให้ดูนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ย ไม่ค่อย ชอบหรือไม่ค่อย เอ่อเข้าใจในเรื่องการดูเพราะอะไรเพราะว่าพระเนื้อชินเนี่ยในความเข้าใจของผมเนี่ยอืมผมมีความรู้สึกนะครับว่าพระเนื้อชินเนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายที่สุดเลย พระเนี่ยมีเลียนแบบมาตั้งแต่สมัยโบราณก็จริงแต่ถามว่ายังไงก็ไม่เหมือนเพราะอะไร เพราะว่าธรรมชาติหลายๆร้อยปีเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับเนี่ยรอยปริรอยระเบิดออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยรอยปริ ไม่มีทางเหมือนได้เลยเพราะว่าเขาปริเขาผุจากภายใน นึกภาพออกไหมครับคือชินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการเป็นวัสดุที่ทนจริงๆห้าร้อยปีเจ็ดร้อยปี ทนได้ วัสดุที่นำมาเทเนี่ยผมบอกให้เลยว่า ด้วยความเป็นช่างสมัยโบราณแล้ววิเคราะห์ออกมาเนี่ย ทนจริงๆสวยงามด้วย นะครับห้าร้อยปี เจ็ดร้อยปี ผมบอกได้เลยว่าทนมาขนาดนี้รายละเอียดครบขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับจากนั้นเราดูอะไรเราสังเกตเห็นไหมครับไขเนี่ยขึ้นมา ไขในที่นี้เนี่ยขึ้นมาจากเนื้อจริงๆเห็นไหมครับรอยระเบิดระเบิดจากข้างในจริงๆเห็นไหมครับรอยปริเนี่ยมันปริแยกออกมาเหมือนแผ่นดินน่ะเนื้อไหมครับคือมันปริขึ้นมาจริงๆนะครับนะวิธีการดูแบบไม่ยากเลย ส่วนเรื่องความคมชัดของพิมพ์นั่นอธิบายไปอยากให้เห็นแล้วก็มองควบควบคู่ไปด้วยนะครับ เนาะ เห็นไหมครับไขเนี่ยขึ้นมาปกคลุมเห็นไหมไขเป็นเป็นเป็นคราบแบบเหมือนกับไขมันเลย ทำไมเขาเรียกไขเพราะว่าไขเหล่านี้ เป็นเหมือนกับชั้นสนิมที่ก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆจากความชื้นจากความร้อน ไขเนี่ยมันเกาะเห็นไหมครับเกาะเกาะเห็นไหมเกาะ เห็นไหมครับ ดูให้ดีนะครับตรงนี้สำคัญ สนิมเหล่านี้เป็นสนิมผมผมเรียกว่าเป็นสนิมขุมนะที่อยู่ด้านใน เป็นสนิมที่เป็นขุมอยู่ข้างในผุดมาจากเนื้อเห็นไหมครับเป็นอนูเดียวกับเนื้อถ้าเราดูยกตัวอย่างนะครับถ้าเราดูสมมุติว่าเราไปดู เอ่อพระรอดหนองมนนะครับจังหวัดลพบุรีเนี่ย เนื้อชินลักษณะเดียวกันถ้ามีไขแบบนี้อยู่ในเนื้อนั่นคือ นั่นคือสิ่งที่ดีเวลาที่เราจะดูแท้ไม่แท้เลยทีเดียว นะครับสิ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเห็นไหมครับ ไขของเนื้อชินเนี่ยเป็นไขที่ดูง่าย เราต้องจำลักษณะของไขให้ได้เห็นไหมครับอันนี้เริ่มมีสนิมแดงมา ยิ่งแดงยิ่งดีนะครับถ้าเป็นพระรุ่นนี้ความสมบูรณ์เบอร์หนึ่งนะครับความผิวพรรณ ความแดงความลึกนี่สำคัญมากๆนะครับนะเห็นไหมครับไขเนี่ยพอไขขึ้นปุ๊บสนิมแดงเริ่มครอบคลุม องค์ไหนที่แก่ตะกั่วมากๆนะครับผมบอกให้ก็จะมีสนิมแดงขึ้นมาเยอะมากขึ้น จะไม่ค่อยปริไม่ค่อยระเบิดด้วยถ้าเป็นแก่ตะกั่วนะครับ นะครับเน้นนะครับถ้าแก่ตะกั่วนะครับเห็นไหมไขขึ้นมาปุ๊บสนิมแดงเริ่มไขขึ้นมา เห็นไหมครับเริ่ม ปกคลุมอยู่บริเวณไขแล้วไขเนี่ยก็ครอบคลุมอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้จุดเหล่านี้เป็นจุดที่สำคัญเวลาที่เราดูเห็นไหมครับเม็ดเม็ดขึ้นมาเลย นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่ดูแล้วเกิดความรู้กดติดตามนะครับกด subscribe ให้ด้วยแต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ใครที่มีพระแล้วต้องการให้เช่านึกถึงผมนะครับ ไปที่อาคารพจน์ท่าพระจันทร์ได้เลยออฟฟิศปิดวันเสาร์วันเดียวนะครับผมอยู่ดูแลวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธนะครับใครที่ต้องการให้เช่านะครับก็ยินดีรับเช่านะครับหรือถ้าสงสัยไม่เข้าใจ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สี่ สาม สอง สาม ห้า ถึง หก นะครับ เนาะ ไอ ดี บ้านเขียวนะครับ at sign พี โอ เจ เจ็ด แปด เก้า ไอ ดี ไลน์ เช่นกันนะครับ ศูนย์ เอ่อ at sign พี โอ เจ เจ็ด แปด เก้า ครับ สามารถที่จะส่งภาพเข้ามาเบื้องต้นก่อนได้ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ นะครับ วันนี้ก็ เห็นไหมครับคราบเนื้อชินเนี่ยดูไม่ยากจริงๆ จุดที่สำคัญต่อจากนี้คืออะไร ผมบอกให้เลยว่าเป็นธรรมชาติของ บนคราบอีกทีหนึ่ง คือคราบกรุเห็นไหมครับ จะมีกรวด มีทราย เห็นไหมครับ พอกติดขึ้นมา ถ้าเรามอง ภาพเข้าไปเราจะเห็นเลยนะครับ ว่าเป็นกรวด เห็นไหมครับ เป็นกรวด ชัดมากเลย ดีมาก อันนี้คือจุดที่แบบดีจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้เนี่ยมีคราบให้เราได้เห็นด้วย คือเกาะติดผนังเลย คือจากไขมาเป็น เห็นไหมครับ จากไขที่เป็นคราบที่อยู่ในเนื้อปุดขึ้นมา เรามีคราบที่ปกคลุมเข้าไป แล้วก็เกาะติดนะครับ เป็นความชื้น เป็น แล้วก็เกาะติดด้วย มีกรวด เห็นไหมครับ มีกรวด นี่คือคราบกรุครับ ถ้าเป็นสมเด็จบางขุนพรหม อันนี้ก็คือคราบกรุเลย ง่ายๆ เนื้อชินก็มีครับ ไม่ได้ ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เนาะ ผมอยากเห็น อยากให้เห็นนะครับ เรื่องของคราบกรุต่างๆ เหล่านี้สำคัญมากๆ อ่ะ ดูเสริมนิดนึงนะครับ เห็นไหม นี่คือ เสี้ยนที่มีความคม เห็นไหมครับ กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ย ทำไมเขาบอกว่าเป็นเสี้ยนไม้แน่นอน เพราะว่า ชินที่มัน ปุดเข้ามาในเนื้อเนี่ย เห็นไหมครับ มันกดเข้ามา เหมือนกับเสี้ยนไม้วิ่ง กดบึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดปึ๊บปุ๊บปุ๊บ เสี้ยนเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในร่องเสี้ยนของไม้ ก็เลยเกิดความคมมากขึ้น เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเสี้ยนคมๆแบบนี้ต้องมีนะครับ ถ้าเป็นพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยยังไงต้องมีนะครับ เรื่องของเสี้ยนแบบนี้นะครับ เนาะ จุดที่สำคัญเนี่ย เป็นสิ่งนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจุดที่เราดูนะครับ ผมอยากจะให้เข้าใจนะครับว่าจุดที่เราดูเนี่ยมันเป็นจุดที่สำคัญจริงๆนะครับ เนาะ แล้วก็เป็นจุดที่พิจารณาจุดซื้อขาย จุด ในการตัดสินใจเวลาที่เราเช่าจริงๆนะครับ สิ่งเหล่านี้เราเรียนรู้ได้นะครับ เราก็สามารถพัฒนาได้ พระแบบนี้สวยๆองค์หนึ่งหลักล้านนะครับ เนาะ ท่านไหนที่มีแล้วต้องการให้เช่า ผมยินดีรับเช่านะครับ นะ เช่าทุกสภาพนะครับ หากบินแตกลดหลั่นไปตามสภาพจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมพจน์ท่าพระจันทร์ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านนะครับ จะได้พบกันแล้วก็จะได้มีความรู้ร่วมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณนะครับ